สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของทางด้าน แพทองธารชินวัตรหรือว่าอุ๊งอิ๊งนะครับประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นบุตรสาวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งก่อนหน้านี้หลังจากที่เธอเข้ามารับตำแหน่งประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและก็นวัตกรรมของพรรคเพื่อไทยนั้นก็ถูกตั้งคำถามจากสังคม แล้วก็บรรดานักวิจารณ์ทางการเมืองเนี่ยครับว่ามีความเหมาะสมหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั้นเนี่ยครับเธอก็มีกรณี ความน่าสงสัยเรื่องของการ เอนทรานซ์เข้าทางด้านจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ ก็เกิดเป็นคำถามเป็นประเด็นในสังคมแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในเรื่องนี้ ล่าสุดนั้นเธอก็ได้โพสต์ใน ไอ จี Story ตอบคำถามชาวเน็ต โดยอุ๊งอิ๊ง เนี่ยนะครับว่า เส้นเข้าจุฬาจริงหรือคะ นางสาวแพทองธารตอบว่าจุฬาเส้นเข้าได้ด้วยหรือคะคำถามบางทีต้องใช้วิจารณวิจารณญาณด้วยสอบเข้าไปเองอ่านหนังสือเรียนพิเศษเป็นบ้าเป็นหลังเหมือนเด็กที่เตรียมเอ็นในสมัยนั้นทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะสบายมากเรื่องนี้เก่าไปมากเขาสอบสวนกันจบเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนเข้าเรียน จะยี่สิบปี ยังต้องขุดแหละเดี๋ยวไม่มีสีสันไปทำอาหารให้ลูกดีกว่าวันเสาร์แล้ว นี่ครับนี่เป็นสิ่งที่เธอนั้นเนี่ยนะครับ ได้ตอบกับบรรดาคนที่ ตั้งข้อสงสัยกับเธอนะว่าตกลงแล้ว เธอนั้นเนี่ยนะครับใช้เส้น เข้าจุฬาจริงไหมแต่จริงๆเนี่ยสังคมนั้นเนี่ยสงสัยว่าทำไมเอนทรานซ์ปีนั้นเนี่ยนะครับมันถึงมีข้อสอบรั่วแล้วผลการสอบของเธอนั้นครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ยมันคะแนนห่างกันแบบผิดหูผิดตาทำไมเก่งขึ้นแบบน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก นอกจากนั้นเนี่ยนะครับเธอยังได้โพสต์ข้อความแนะนำตัวเองผ่าน ไอ จี Story หลังจากที่ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยถามว่าเธอคือใครนะฮะ เธอเนี่ยนะครับก็ได้ตอบนะครับ ผ่าน ไอ จี Story นะครับบอกว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะขณะที่ก่อนหน้านี้ โอ๊คพานทองแท้ชินวัตรพี่ชายคนโตก็โพสต์ตอบโต้พลเอกประยุทธ์เนี่ยว่าอุ๊งอิ๊งคือหลานของนายกปูนายกปูคือนายกหญิงคนแรกของไทยที่ลุงตู่มาเกาะโต๊ะของงบซื้ออาวุธโดยอ้างว่าตราบใดที่ผมยังเป็นผบ.ทบ.จะไม่ยอมให้ใครทำรัฐประหารท่านนายกได้แล้วก็วงเล็บเอาไว้ว่ายกเว้นผมทำเองไงครับลุงจำได้หรือยังนี่ฮะทั้งพี่ทั้งน้องแสบไม่เบานะแต่ว่าทนายพานทองแท้ชินวัตรนั้นเนี่ยครับจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ว่าอาปูก็คือคนที่เป็นนายกหญิงคนแรกแล้วก็หนีคดีเนี่ยไปต่างประเทศตามพ่อของผมคือนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ ปล่อยให้บุญทรงเตริยาภิรมย์นั้นเนี่ยติดคุกอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคนจะยิ่งจำกันได้นายกลุงตู่เนี่ยก็ยิ่งจะจำง่ายมากขึ้นนะครับคุณโอ๊คก็ลองดูแล้วกัน ลองตอบเพิ่มเติมเข้าไปอีกนิดนึงรับรองว่าคนทั้งประเทศจำได้เป็นอย่างดีครับ